สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเหมียวกับพี่แอนนะคะ มาอยู่ที่วัดจอมคีรีนะคะ วัดนี้นะคะที่เรามีโปรเจกต์และโครงการซ่อมแซมบำรุงนะคะโรงเรือนของน้องแมวกว่า 100 ตัวนะคะ วันนี้เดี๋ยวให้พี่แอนขอบคุณทีมงานก่อนนะคะ
ค่ะ
ว่าจากที่ใดบ้างเนี่ยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้พันพงพันธ์โสมขันเงินนะคะผบป 21,020 ค่ะที่ได้อนุเคราะห์ในเรื่องของการขอกำลังนายทหารช่างทั้งหมดนะคะมาร่วมกันทำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ในการซ่อมแซมโรงนอนของน้องแมวที่มีมากกว่า50 ตัวขึ้นนะคะก็เกือบ100 ตัวนั่นแหละนะและในส่วนนี้นะคะเราก็จะมีอาจารย์ฮอตศักยันต์อุตรดิตถ์ค่ะได้เข้ามาร่วมเป็น ช่างเกี่ยวกับการรื้อถอนรื้อสร้างเพื่อให้ น้องแมวเนี่ยมีความเขาเรียกอะไรความสะอาดแล้วก็ถูกสุขลักษณะนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเลยก็ต้องขอขอบคุณหัวเรี่ยวหัวแรงเลย น้องเหมียวค่ะท่าเสาคาแคร์เหล่านี้เองนะคะที่เป็นคนทำกิจกรรมดีๆในครั้งนี้ให้เกิดขึ้นค่ะ
หลาย ๆ อย่างนะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้หนึ่งทั้งพี่แอนพี่ฮอตและเหมียวเงี้ยค่ะ ก็คือมีกำลังในส่วนไหนก็นำมาช่วยเหลือกันนะคะ อย่างพี่แอนต้องขอขอบคุณที่นำกำลังทหารนะคะ จากท่านผู้พันมา พี่ฮอตก็คือลงแรงหรือถอนออกแบบต่างๆเนาะอย่างเหมียวเองอาจจะแบบ เป็นกำลังเล็กๆ เท่านั้นนะคะ มาช่วยเหลือกันสุดท้าย
ทุกคนช่วยกันใช่เอาเป็นว่าเดี๋ยวกิจกรรมอะไรจะเริ่มต่อไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันในขั้นตอนต่อไปแล้วกันนะคะ
กราบนมัสการหลวงพี่นะคะ
เนี่ยเจริญพรโยม
วันนี้เดี๋ยวเราจะมีให้หลวงพี่นะคะ จากวัดจอมคีรีรบกวนพูดถึง ที่มาที่ไปของน้องแมวอะค่ะ
อ๋อ
ว่าเป็นมายังไง
จะ
แนะนำเลย
ก็เดิมทีเนี่ยมาจากโยมเขาเอามาปล่อยนะโยมนะ นี่ก็แรกก็มาสักประมาณสัก4-5 ตัวอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วพอนานๆเข้าโยมเขาก็มาปล่อยเยอะๆเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยว่าก็ปรึกษากับโยมโยมเอ๊ะโยมทำอะไรนะแบบที่เก็บ
ค่ะ
ที่เลี้ยงของแมวเนี่ย เอาตรงไหนดีว่า
ค่ะ
โยมเขาเลยบอกว่าเดิมทีเนี่ยเป็นโรงลิเกเก่าตัวนี้นะ
ค่ะ
มันเป็นโรงลิเกเก่าแล้วทีนี้เราเห็นนะเราก็ไม่ได้ใช้อะไรแล้วเนาะ
ค่ะ
ผมก็เลยแล้วโยมก็เลยบอกว่าเอาที่นี่แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ถ้าทำเป็นกรงใหญ่ๆไปเลย
ค่ะ
ให้น้องแมวอยู่เยอะเลย
ค่ะ
<coughs> จะได้แบบไม่ต้องมาวุ่นวายข้างนอก
อ๋อจนตอนนี้ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็อย่างว่าหมาที่นี่มันอาจจะดุหน่อย
อ๋อ
กลัวจะกัดน้องแมว
ค่ะ
<coughs> ผมก็เลยโยมก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวไว้ในกรงใหญ่ๆทำกรงใหญ่ๆให้เลย
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยก็ เรียอะไรกับโยม
อืมร่วมกันค่ะ
แล้วโยมก็ช่วยมาใช่ใช่ เราช่วยมาก็เลยมาเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างที่เห็นโยมเห็นอยู่เนี่ย
แล้วเพิ่มเป็นร้อยแบบเกือบร้อยได้
ใช่ใช่พอมีกรงปุ๊บไอ้โยมที่ว่าเขาเห็นเขาก็ มาปล่อยเรื่อยๆ
มาปล่อยเรื่อย
<laughs> บางคนก็มาฝากบางคนก็มาฝากเลี้ยงอย่างเงี้ย
ๆค่ะ ฝาก
ผมก็ไม่รู้ว่าไงเนาะ บางคนก็แอบย่องมา <laughs>
แอบย่องมาเอามาใส่เปิดประตูเลย
ใช่ ใช่ใช่เปิดประตูแล้วก็
ค่ะ
เอาแมวใส่เข้าไปเลย
จนมีเป็นเกือบร้อยตัวเนาะคะ
ใช่ใช่โยม ขอบคุณที่โยมมาพัฒนาทำที่ว่าเตรียมทำแมวให้ใหม่เนาะ
ค่ะร่วมกัน
แล้วก็ลงโครงหลังคาก็มันรั่วแล้วโยมมันเก่าอะเนาะ
ใช่ ร่วมกันจากทีมงานหลายๆหลายๆคนค่ะเนาะ
<laughs> น่าจะ ขอบคุณหลายๆนะโยมนะ
ค่ะค่ะนมัสการค่ะขอบคุณค่ะ
จะ
เรามาพบกับในขั้นตอนของการปฏิบัติงานนะคะ จากสำนักสักยันต์อาจารย์ฮอตค่ะ วันนี้อาจารย์ฮอตจะมาทำอะไรเอ่ยในส่วนของ
ทำชั้นนอนของแมวครับทำเป็นคือธรรมชาติแมวนี่คือมันจะนอนที่สูง
โรงเรือนทั้งหมด อือหือ
เราก็จะทำเป็นชั้นให้มันนอนไม่ต้องมานอนกับพื้นแบบนี้
อ๋อในส่วนของชั้นนอนเราจะทำ
ใช่ ใช่เราจะออกเป็นโครงเหล็กขึ้นมาก่อนแล้วก็เอาไม้ฝาทำเป็นพื้นนอน
เป็น อ๋อค่ะ
ให้แมว
ค่ะ ก็คือจากเดิมที่แมวเนี่ยเขาจะ
ปกติมันจะนอนกับพื้นอย่างนี้
อยู่กับพื้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
วันนี้เราก็จะมาทำให้น้องแมวมีชั้นนอนที่มีระดับ
อ่า อ่ามันก็จะนอนดีขึ้นตรงที่ว่ามันไม่ต้องมา
อยู่กับพื้น
อยู่กับพื้น มันก็มีทั้งขี้ฝุ่นมีทั้งไรมีทั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันก็ขี้ก็เยี่ยวอยู่กับพื้นเนาะอย่างว่ามันก็สกปรกถ้าพื้นอะ
เล่น ค่ะ
เราก็จะทำเป็นชั้นให้มันนอนสะอาดสะอาด
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วในส่วนของหลังคาเนี่ยก็คือว่าเห็นป้าแกพูดบอกว่า เวลาหน้าฝนเนี่ยก็คือน้องแมวจะไม่มีที่ที่จะเขาเรียกว่าที่พักสำหรับ ป้องกันฝนเลยก็คือเปียกหมดเลยเราก็จะทำในส่วนของหลังคายังไงบ้างเอ่ยในส่วนของหลังคาวันนี้
หลังคาคือเราจะเปลี่ยนครับรื้อเอาออกเนี่ยเรามีสังกะสีใหม่มาแล้วก็เอาสังกะสีเก่าที่มันรั่วเนี่ยเอาออกหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราจะมาแปะไว้ฝั่งนี้
ทางด้านฝั่งนี้
เพื่อว่า
เป็นสังกะสีเก่า
ใช่มันสังกะสีมันจะซ้อนคู่กันเพื่อกันความร้อน
กันความร้อนให้น้องแมว
ใช่เป็นสองระดับเลย
อือหือ
แล้วก็ผมมีสีใส่ท้ายรถมาจะเอามาทาเพื่อว่า
อ่า
กันความร้อนอีก
อ่าฮะค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นวันที่ 5 ของโครงการซ่อมแซมโรงเรือนน้องแมวนะคะ ที่วัดจอมคีรีที่น้ำริดนะคะ วันนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ 100% วันนี้เราก็จะให้หลวงพี่นะคะกับคุณป้าที่เป็นผู้ดูแลน้องแมว ตั้งแต่แรกนะคะ ได้กล่าวขอบคุณทุกยอดบริจาคแล้วก็ผู้สนับสนุนนะคะ ที่ทำให้โครงการนี้เสร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ
เจริญพรญาติโยมทุกคนนะที่ว่ามาร่วมกันบริจาคและซ่อมแซมที่นี่ที่วัดจอมคีรี ยังไงก็ขอขอบญาติโยมทุกคนที่ว่ามา ร่วมกันในวันนี้ก็ขอให้โยมมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยทำอะไรก็ขอให้ญาติโยมมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป เจริญพร
ป้าขอขอบคุณมากนะที่มาช่วยเหลือน้องแมว เยอะแยะเนี่ย ขอขอบคุณมากๆ ดีใจมากๆจ้า ขอบคุณค่ะ
ในนามของเหมียวนะคะพี่แอนและร้านท่าเสาคาแคร์นะคะต้องขอขอบคุณทุกยอดบริจาคและขอขอบคุณกำลังพลทหารนะคะจาก
ผู้พันแจ็คค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พลทหารทุกท่านที่มาช่วยแล้วก็ทุกภาคส่วนเลยค่ะเอาเป็นว่าเราต้องเขาเรียกว่าอะไรอะปลื้มใจปลาบปลื้มใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณ
ใช่ ทุกแรงกำลังทั้งเงินที่บริจาคทั้งกำลังของคุณทหารแล้วก็เด็กๆในร้านท่าเสาแล้วก็รวมถึงพี่แอนเหมียวพี่ฮอตแล้วก็ทุกคนคุณป้าที่มาร่วมทำอาหารนะคะทุกอย่างสำเร็จไปด้วยดีเพราะว่าทุกภาคส่วนทุกแรงเข้ามาช่วยหรือร่วมกันนะคะเราต้องบอกก่อนว่าเราไม่ทิ้งโครงการนี้ทำเสร็จเราก็ยังรับบริจาคอาหารอยู่เรื่อยๆนะคะถ้ายังไงสนใจก็คือนำอาหารมาบริจาคได้วัดจอมคีรีบ้านชายเขาใต้น้ำริดนะคะหรือ
ใช่
นำเข้าไปฝากไว้ที่ร้านท่าเสาคาแคร์ได้ค่ะเราก็จะนำอาหารเนี่ยมาให้น้องๆทุกๆอาทิตย์หรือทุกเดือนอยู่แล้วเราก็ติดตามผลกันนะคะ
ค่ะ ทุกๆยอดบริจาคเราก็จะนำส่งถึงน้องเลยค่ะทุกบาททุกสตางค์นะคะ
ใช่ สำหรับโครงการนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ 100% ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ